สวัสดีครับ สวัสดีครับนี่กลุ่มทำไม้กวาดจากขวดพลาสติกนะครับ
ดูก่อน
จากขวดพลาสติก Ban Phra Yot เมืองขวางตำบลกุลุคุอำเภอเมืองจังหวัด Nakhon Phanom นะครับ ตอนนี้เรากำลังจะมาทำ สาธิต
สาธิตเนาะ
การทำไม้กวาดจากขวดพลาสติก
ครับผม
ที่ว่าจะทำจากขวดพลาสติกนี่คือขวดพลาสติก มันเป็นขยะ
มันเป็น
แล้วก็เป็นพิษด้วย
เป็นมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมเนาะ
ก็เป็นมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมด้วย
อันนี้คือเราช่วยโลก
เราช่วยโลกครับ
ลดภาวะโลกร้อนนะครับผม
ลดขยะด้วย
ลดขยะด้วยเนาะ
ถ้าให้มันอันนั้นเองนี่
เรา
20 ปีมันจะร้อนไหม
ถ้าย่อยเองนี่ใช้เวลานานเนาะครับเนาะ
ย่อยเอง ใช้เวลานาน
ใช้เวลานาน
ครับผม
เราเอามาทำประโยชน์และต่อยอด
วันนี้เราทำประโยชน์กับสิ่งแวดล้อมนะครับผมโดยการทำของเหลือของใช้นะครับจากขวดพลาสติกนะครับผมมาทำเป็นไม้กวาดนะครับ
เพิ่มรายได้
ทำเป็นไม้กวาด
อ้าวมาดูการสาธิตเลยนะครับกลุ่มแม่บ้านนะครับผม
ขั้นแรกนะครับ
กุลคุ
ที่เราได้ขวดมาแล้วนะครับ ขวดนี้จะเป็นขวดโค้กหรือขวดน้ำก็ได้นะครับจะเป็นขวดโค้กขวดน้ำขวดเป๊ปซี่อะไรก็ได้นะครับ
ครับผม
นี่ครับ ถ้าเป็นขวดโค้กนะครับ มันจะหนาหน่อยครับ
ขวดอันไหนดีที่สุด
ก็โค้กก็พวก
โค้ กเนาะ
ขวดน้ำหวานเนี่ยครับ จะดีที่สุด
คือมันหนา
อารมณ์ใช่
มันหนาครับ
ครับผม
ค่ะ
ทีนี้เราได้มาแล้วนะครับคัดเลือกมา
อ้าว
เขาสนิมไปเลยพ่อใหญ่เอ้ย
เรียบร้อยทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ
ครับผม
จากนั้นเรา
มาเข้าเครื่อง
อันนี้คือเครื่องอะไรครับอ้าว
อันนี้
ต้องเอานี้ออก
นี่เครื่องตัดค่ะ
เครื่อง
ก่อน
เอาพี่หน่อยเอามา
ตัดก้น
เครื่องตัด
ก็ต้องแกะตัวนี้ก่อนแกะพลาสติกนี้ออกก่อน
อ๋อนะครับ
แล้วเสร็จแล้วเราก็เอามาใส่ตัวเครื่องเพื่อตัดไอ้ก้นขวดออก
อ๋อนี่นะครับดูวิธีทำนะครับ
จับให้แน่น
แค่นี้
อ๋อเดี๋ยวดูอีกทีให้ชัดนี่คือขวดเนาะ
ค่ะ
ขั้นตอน
ตอนนี้ก็ได้กูเห็นมันนะคะ
ที่สองใช่ไหม
ครับผม
ขั้นตอนที่สอง
จึ๊บ
อ๋อนี่ตัดหมุนมาอีกรอบนึงหมุนมาอีกรอบนึง
ตัดนะคะ
ให้เขาดูแบบชัดๆอ๋อนี่ครับผม
อย่างนี้ มาอย่างนี้
ไม่ได้ขวดที่ตัดแล้วมา
นี่ครับ
แล้วก็ที่ตัดแล้วทีนี้
แล้วทีนี้
เป็นใบมีด
แล้ว
เป็นใบมีดนี่เนาะ
อะไรเนี่ย
ใช่
ครับผม
ครับมาใส่ตัวนี้
คือหมุนนี่ก็ตัด นะครับโอเคครับผม
ตัวนั้นเป็นขั้นตอนที่สาม
เอาขั้นตอนต่อไปนะครับผมคือการ
ดึงเส้นค่ะดึงเส้น
ดึงเส้นนะครับการสาวเส้นนะครับ นะครับ อ๋อนี่ครับผม
มันจะออกเป็นเส้น
มันจะออกเป็นเส้น
ขวด นี่นะฮะขวดหนึ่งมันจะได้ประมาณ10 เมตรครับ
ขวดหนึ่ง
10 เมตรขึ้นนะครับครับเนี่ย10 เมตรขึ้นนะครับ
ขวดโค้กเนี่ยครับผมได้ประมาณ 10 เมตร
ครับขวดโค้กนะครับ ครับ10 เมตร
ครับผม
จัดมา
เอาดึงค่อยๆดึง
มันจะ
โอ้
ไม่หนัก
ง่ายมากเลยครับผมเครื่องนี้
ง่าย ครับ แต่มันอันตรายครับใช้มือกลัวมันจะบาดนะครับ
อ๋อ
ใช้ครีมจะดีที่สุดใช้ครีมครับ
ครับใช้ครีมดึงเนาะครับ
ครับ
นี่ครับ อ๋อนี่ครับผมนี่ครับ
มันจะ
ใช้ครีมดึง
สวยนะครับนี่ เส้นประมาณนี้
ขนาดเราปรับได้ใช่ไหม
ครับปรับได้ครับ
ลุงมาดูคลิปก่อนนะครับผมนี่ครับ
ครับเส้นประมาณนี้จะพอดี แข็งครับ
ครับผม
อันนี้ก็เส้นที่เราดึงมาจากขวดสไปซ์นะครับมันจะเป็นสีนี้เราจะไม่
อ๋อจะเป็นสไปซ์เราคะสีได้เนาะ
สีเขียวเลย ธรรมชาติ
ครับ
ทำให้กวาดสีสันแบบแฟนตาซี
ได้ครับครับได้ครับ
นะครับผม เป็นการเพิ่มเทคนิคนะครับผม
ครับ
โอ้ดีมากเลยครับผมอันนี้คือภูมิปัญญานะครับผม
สุดท้ายบอกว่า
ของชุมชนเรานะครับผม
กระดาษที่เราแกะออก
กลุ่มทำไม้กวาดจากขวดพลาสติกจาก
เราก็มาทำเป็น
บ้านพยอด
Ban Phra Yot เมืองขวางนะครับผม
ได้หมดตัวละเนาะ
ดึงจนได้หมดเลย
ได้หมดครับ
ได้หมดค่ะจนหมด
ดีมากเลย
ได้หมดเลยครับ
โอ้ดีมากครับผม
หมดเลยครับให้หมดเลยนี่มันจะขาดเลยครับ
นี่ครับอ๋อนี่ครับ
ส่วนที่เหลือเราก็เอาไปขายได้
ก็นี้ต่อ
ไปขายได้นะ
ส่วนที่
ใช่
ครับเป็นประโยชน์ต่อได้
เหลือนะครับ เรายังใช้อีกนะครับ
ใช้อีกเนาะ
เราใช้อีกครับ
อ๋อใช้ปิดตอนนี้นั่นน่ะ
ปิดขวดปิดนี่ครับ นี่ครับ
ตอนเก็บงาน
ตอนเก็บงานนะครับ
อ๋อนี่ครับผม
ใช้ปิด
ได้
โอ้ใช้ได้ประโยชน์ทุกอย่างเลย
เอาทุกอย่างให้เหลือน้อยที่สุดแล้วก็เอาไปเศษไปขาย
เออ
ฝา
ครับ
ใช่ใช่ถูกต้องมากเลย
ก็ได้
เนี่ย
มีตัวนี้ก็ทำเป็นดอกไม้ก็ได้
ทำได้หลายอย่างเอาต่อไปครับผม
แผ่นอันนี้
ต้องดึงเสียงก่อนเถอะ
พอเราดึงเสร็จ
อ๋อดึงเสร็จแล้วนะครับ
ขั้นเข่า เพื่อนขั้นเข่าเพื่อน
ครับผม
ดึงเสียง
เราจะมีกระบวนการต้มอีกครับ
กระบวนการต้มเนาะ
ดึงเสียง
เราไปดู
ต้องเอาไปใส่ตรงโน้นก่อนแล้วค่อยไปต้ม
ก่อนเข้าแบบก่อนนี่เอาไปใส่แบบไง
เข้าแบบครับเข้าแบบเดี๋ยว
ไปดู เข้าแบบกวักเข้าแบบ
เข้าแบบแล้วก็เอา
ต่อไปนะครับรอชมต่อนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับผมการดึงเข้าแบบนะครับผม
ไม่มีเครื่องแล้วก็ ใช้มือทำ
อ๋อไม่มีเครื่องก็ใช้มือกวักเอาเนาะ
ได้
นะครับ อันนี้เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับผมอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับผม
ถ้าไม่มีเครื่อง
อีกขั้นตอนหนึ่งที่ผลิตขึ้นมาคิดค้นขึ้นมาเองว่า
คิดค้น
ถ้าไม่มี
มันน่าจะ
ขึ้นมาเอง
เครื่องใส่
โอเค
แล้วก็ทิ้งไว้
แบบนี้
ครับ
นะครับ
ถ้าไม่มีเครื่อง
เดี๋ยวนะครับแม่เดี๋ยวนะแป๊บนึง
นะ
เดี๋ยวเอาตอนนี้ก่อน
นี่นะครับ
ถ้าสมมติว่าเราไม่มีเครื่องเราใช้
อ๋อ กวักมาเรื่อยๆเลยกวักมาเรื่อยๆค่อย
ได้
เฮ็ดเอง
นี่ครับ
ๆอ๋อนี่ครับผม
แต่เฮ็ดอันนี้นะสองสอง
อันนี้เราทำเองครับตัวนี้ยังเป็นต้นแบบอยู่ครับ
ครับถ้าไม่มีเครื่องนะถ้าไม่มีเครื่องเราทำอย่างนี้
ค่ะถ้าไม่มีเครื่อง ถ้าไม่มีเครื่อง
อันนี้คือถ้าไม่มีเครื่องนะครับผม
ต้องใส่ถุงมือด้วยนะครับ
จ้า
ที่เราไอ้รีดเส้นแล้วนะครับผม
อันตรายมันถึงจะบาด
จ้า
เราก็มากวักใส่ไม้
จ้า ถ้าไม่มีเครื่อง
แต่ถ้ามีเครื่องมันจะสบายหน่อย
ถ้าไม่ใส่เครื่องก็ทำแบบนี้ก็ได้สว่างแบบนึงแต่เราต้องใส่ถุงมือก่อนจ้า
กลัวมันบาดมือเนาะมันคม
บาดแน่นอน <laughs> คมมาก
มันเป็น
ถ้าไม่มีเครื่อง ก็จะออกมาเป็นแบบนี้
ครับ
ต้ม
ต้องใส่เต็ม
ค่ะ
เอาเพื่อเอาไปต้มมัน
ให้เต็ม
ใส่ให้มันเต็ม
อืมครับผม
ก็เหมือนแบบนี้แหละ
โอเคครับผม
คือแบบหนึ่งนี้นะครับ มันจะเต็มแล้วแบบหนึ่งมันจะได้ไม้กวาด ด้ามหนึ่ง
ด้ามหนึ่งพอดี
ครับ
ค่ะ
อ๋อกวักให้เต็มแบบนี้คือ
ครับเต็มแบบนี้มันจะใช้ขวด
ได้ไม้กวาดหนึ่งด้าม
อยู่ประมาณ20ขวดครับ
หนึ่งขวด 20 ขวด
ครับ20ขวดครับ
อ๋อ
ก็จะได้ไม้กวาด
20 ขวดนี้
ด้ามหนึ่งครับ
20 ขวดนี้แหละ
20 ขวดคูณ10 เมตร
ครับ
ค่ะ20 กว่าจะได้
จะได้ไม้กวาดหนึ่งด้าม
อืม ครับผมประมาณนี้แหละครับผม
ครับ ครับ
โอเคขั้นตอนต่อไปครับผม
ขั้นตอนต่อไปนะครับเชิญ
ใช่
อีกว่าเราเขียนเอาอีกว่า
อะไร
เอาแล้ว
นั่นนะ
อามัดเนี่ย พันเส้นเสร็จแล้ว
พันเส้นเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับผม
เนี่ย เต็มให้มันเต็มไม้
ครับผมประมาณ
แล้วก็จะนำไปต้ม
20 ขวด
20 ขวดค่ะให้มันเต็ม
ได้ขนาดนี้นะครับผม
มันเต็ม
อันนี้สมมุติเนาะสมมุติว่าได้20 ขวดแล้วอ่ะ
โอเคนะคะ สมมติได้20 เส้น20
ขั้นตอนต่อไปคือการต้ม
ขวดแล้ว ต้มผักไฟอย่าบ่มี
นะครับ
ต้มนะคะ น้ำเดือดเดือดให้ประมาณ10 ถึง 15 นาทีค่ะ
10 ถึง 15 นาทีเส้นจะเป็นยังไง
ให้ ใช่ เส้นมันจะหดตัว
เอาเส้นตัวที่เสร็จมาให้ดูหน่อยครับ
เส้นมา เดี๋ยวนี้เส้นตรงนี้มา เอาสีขาว
นี่ครับ
ถ้าอยากได้สีกับซื้อขวดนะก็บอกนะ
พูดให้หมดเลยแนะนำให้หมดเลย อันนี้คือเราจุ่มประมาณน้ำเดือดๆเนาะ
มันจะได้เส้น ใช่ค่ะน้ำเดือด
น้ำเดือดๆนี่คือเราหมุนมา20 ขวดนะครับมาจุ่มนะครับผม
ใช่
พอน้ำเดือดนี่มันจะหดตัว
หดตัว
แข็ง
แข็งมาก
อ๋อนี่ครับเป็นอย่างนี้ นี่ครับท่านผู้ชมครับผม
ตัดออกจากไม้แบบ
มันจะไม่อ่อนเหมือนในนั่นแหละเนาะ เหมือนตอนแรกแล้วเนาะ
ไม่แข็ง
มันจะยึด นี่ครับ
จะยืดตัวมันจะยืดออกมา
ยึ
ยืดมันจะยืด
ดให้แข็ง
ยืดให้แข็ง
ยึดหด
นั่นแหละ
นี่ครับผม
นี่ค่ะ ที่จะเอาไปทำ
ไม้กวาดเลย
ไม้กวาดต้องไปถัก
มาดูตอนถักต่อ
จุ๊บก็บอกว่าถ้าเราอยากได้สีต่างๆเราก็สามารถอันนี้ก็ได้
ถ้าอยากได้สีต่างๆคะสีนะครับผมเราก็เอาขวดที่เป็นสีอื่น
ใช่ขวดที่สีอื่น
สีแดงถ้ามีนะ
สีแดงสีส้ม
ไม่มีแล้วก็
<coughs>
สี
อาจจะ
สีแดงสี
อะไรได้
สเปรย์พ่นก็ได้อะไรเงี้ย
ส้ม สี สเปรย์คง ไม่อยากแนะนำหรอกผมว่า
แต่ว่าบางคนเขาชอบสวยงามสวยงามไง
มันเปลืองด้วย
ใช่มันมีอยู่
เอาเป็นสีของขวดเลยเนาะเอาเป็น
ใช่
แต่บางทีเราก็จะเป็นต้องใช้เพราะว่ามันให้มันดูดี
สีของขวด
ถ้าบางคนเขาอยาก
นิดๆหน่อยๆนี่ครับอันนี้คือตัดเรียบร้อยแล้วนะครับตัดเป็นเส้นประมาณกี่เซนครับเนี่ย
แต่ทำให้มันดูดีหน่อยให้มัน
พี่
กี่เซน
35 เซน
35
เอามาดูพี่พรทำนะครับผมแนะนำให้ดูนะครับผม
ต้องใส่แว่นนะ
อันนี้คือการ
อาจารย์ทิติพร
อาจารย์ทิติพรนะครับผมใครสนใจอยากเรียนรู้นะครับผมก็มาได้นะครับผม
ประมาณ10 เส้นนะคะ
ติดต่อมาได้นะครับ ที่
1 2
Ban Phra Yot เมืองขวางนะครับผม
ติดต่อเบาเด่นเลย
ครับผมติดต่อผ่านผมนี่แหละเดี๋ยวจะพามา
ไม่แพง
โทรมาได้
นะคะ
ไม่แพงค่าเรียน
ครับผมค่าเรียนรู้มีนะครับผม
อันนี้เขาเรียกว่าลายดูกงูสิงกระดูกงูสิง
ลายกระดูกงูสิง
ใช่เนี่ยเอาลงตรงนี้ ขึ้นข้างบนตลอดนะคะ ลายนี้
นี่ครับ
ปักรูเดิม ผักใช่ นี่ค่ะ เนี่ย
นี่ครับผม ไหนเข้าใหม่อีกเนี่ย
เข้ามา
ช่อหนึ่งประมาณกี่เส้น
10 เส้นค่ะ
ประมาณ 10 เส้น ทั้งหมดไม้กวาดนี้ใช้กี่ช่อประมาณ
โอ้ย ไม่ มันนับช่อไม่ได้หรอกค่ะประมาณ
ก็20ขวดแหละเนาะ
กิโล 20 ขวดน่ะ
ครับผมก็20 ขวดนั่นแหละ
นี่ค่ะเอาลงจากตรงนี้
เยอะอยู่อ๋อหมุน
ตัวนี้ทำไม้กวาดจากใยนะคะอันนี้ด้ามกลมๆใช่
ทำไม้กวาดจากใยครับผม ทำได้ทุกไม้กวาดนั่นแหละ ไม้กวาดพื้น
เนี่ยมันอ่อนมันต้อง
ใช้ได้นานนะเนี่ย
ไปเด้อตกแล้วนะ เนี่ยลงไปในนี้ ว่าย
แล้วก็เอาตัวเสร็จมาให้ดู
ใช่ นี่ค่ะมันจะเป็นลายอย่างนี้
โอเค อ๋อ ครับผม เอาตัวที่เสร็จแล้วเนาะ
ตัวที่เสร็จนะคะ นี่ค่ะกับคนสวยเนี่ยค่ะ
โอ้สวยมากเลย ครับผม อันนี้คือตัวที่เสร็จแล้วนะครับผม
นี่หนูเอาแบบหนึ่งหนะมาน้ำสีเขียว
อันนี้ ตัวนี้ไม้กวาดพื้นอันนี้
นี่ไม้กวาดพื้นเนาะ
แล้วแต่ใครจะชอบแบบไหนอ่ะ
ครับผมครับผม
ขายจนเบิดพวกทุกคนมาเอา
ขายดีมากครับผมอันนี้ครับผมใครสนใจอยากได้ไม้กวาดก็โทรมาได้นะครับผม เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรให้นะครับผมใต้คลิปนะครับ นี่ครับ
คนสวยถือบาท
คนสวยถือ
ยืนขึ้นจุ๊บสวยสวยขึ้น
เอาจับหน่อย
แบบพื้น อันนี้แบบ
เอาลองกวาดให้ดูหน่อยเนี่ย
เนี่ยกวาดเห็นไหม
โอ้กวาดสะอาดมากเลยครับผม
มันจะได้ขายน้ำข้นสวยนี่นะน้อย
เอ อ นี่ครับการไม้กวาดไม่ใช่ว่าจะอ่อนนะครับผมพอดีพอดีนะครับผม
พอดีค่ะ
เธอกันแนมเบิ่งกล่องนะเตียอีหล่าครับแพงกดจะนั่ง
ไม่กวาด
ก็จะใหญ่ในชื้อทั้งหัวเลย
กดจะย่างบน
อ๋ออันนี้อยากได้เนาะอันนี้อยากได้
ไหนอยากย่ายฮะ
อันนี้
แนะนำ
อยากได้
นี่ครับ
อยากได้
อันนี้กดจะง่ายครับ
ไม้กวาดอยากย่ายก็มีนะครับผม
ข้างบนนะ
ผลิตได้หลายอย่างนะครับผม อันนี้คือของเหลือใช้นะครับ <coughs> ของเหลือใช้กลับมาใช้ใหม่เนาะ
นี่ไงตั้งด้ามยาวก็ได้
ด้ามยาวด้ามสั้น
มีด้ามยาวด้วยครับ
ด้ามยาวก็มีนะครับผม นะครับ ดีมากเลยในช่วยอนุรักษ์โลกถือว่าช่วยโลกด้วยกันนะเนี่ย ถือว่าช่วยทุกคนนะครับไม่ได้ช่วยแต่
ใช้คนค่ะ
คุณภาพ
อย่างเดียว
ไม่ต้องห่วงนะครับ
1 ปีก็ไม่ห่างนะคะนี่
ปีนึงก็ยังไม่หักเลยนะครับ
อ๋อปีนึงยังไม่หัก
ถ้าที่เขาจะ
อ๋อนี่บางคนก็ถามมานะครับใช้ได้นานไหมนี่ครับ
นาน
นาน
ผม
ครับ
สิ
นานเนาะเอาการันตีเลยครับผมว่านาน
นานตีเลยครับ
การันตีดูดิเนี่ย
มากเลย
ใส่บู 3 ปีอยู่ใส่บูนี่
ครับผม
เพราะว่าไม่กวดยักษ์ใหญ่นะ
เปิด3 ปีมึงจะมาให้เบิ่ง
กวดยักษ์ใหญ่นะ กวดยักษ์ใหญ่แล้ว
ครับ
ที่เราใช้ เขาขายกันทุกวันเขาใช้เอ็นตาลใช่ไหม ใช่ไหมใช้แป๊บเดียวมันก็เอาละไปละย้อยไปแล้วเห็นไหม
ใช่ใช่ ยุ่งละ
อันนี้มันจะไม่
หลุดลุ่ย หลุดลุ่ยเนาะ
ครับมันจะไม่เสียทรงเลยครับจะอยู่อย่างนี้
ตั้งแต่เริ่มแรก
อยู่ได้ 2-3 ปีก็อยู่ได้ครับผม
ได้ครับได้
ดีมากเลยไม้กวาด
สบายมากเลยครับ
ไม้กวาดช่วยโลกนะครับผมเนี่ยเขาเรียกว่าไม้กวาดช่วยโลก
ช่วยโลกร้อน ไม่กวดยอดรักเงี้ย
ลดภาวะโลกร้อน
ลดภาวะโลกร้อน
ครับผมตอนนี้เราก็ได้ถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับผมที่เราทำมานะครับผม วันนี้มีอะไรฝากไหมครับทางกลุ่มนะครับผม
ครับ สวัสดีครับ ก่อนที่เราจะจากกันนะครับในคลิปนี้นะครับ ก็จะ ขอฝากนะครับ ขวดนี้กินแล้ว
อย่าทิ้ง
ไม่ต้องทิ้ง
ไม่ต้องทิ้งนะครับ
ไม่ต้องทิ้ง
ให้เก็บไว้มีประโยชน์นะครับถ้าทิ้งมันเป็นขยะแล้วมันเป็นมลพิษนะครับ
มีประโยชน์เนาะ
มันเป็นมลพิษที่ว่า มันสลายยากนะครับ200
มันไม่ย่อยสลาย
ปีมันยังไม่สลายนะครับ
นะครับผมนี่ครับ
เอามาทำประโยชน์นะครับมาทำไม้กวาดครับมาทำไม้กวาด
ได้
นะครับ
อย่าลืมนะครับใครต้องการมาเรียนรู้นะครับผมมาที่กลุ่ม
กลุ่มไม้กวาด Ban Phra Yot
ชื่อกลุ่มไม้กวาด
เมืองขวางนะครับตำบลกุลุคุอำเภอเมืองจังหวัด Nakhon Phanom นะครับ
นะครับผม
บ้านเลขที่ด้วย
บ้านเลขที่ 490 นะครับถ้าว่าที่กลุ่มเรา
ครับผม
จะตั้งขึ้นนะครับ
ครับผม
กลุ่มเราจะตั้งขึ้นมาได้ 2 ปี
เราจะทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนะครับผมใครสนใจก็โทรมาสอบถามได้นะครับผมหรือว่าอยากซื้อไม้กวาดนะครับผมก็ติดต่อมาได้นะครับผม
ครับได้ครับ ครับได้ครับ
ครับผม
จะผ่านเบาเดชก็ได้นะครับ
ครับ หรือมาโดยตรงก็ได้เนาะ
ได้ครับได้ครับ
โอเคครับ
ถ้า
ขอบคุณมากครับผม
ครับถ้าสนใจอยากจะเรียนรู้ก็เชิญได้เลยนะครับ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ใครสนใจที่จะเรียนรู้การทำไม้กวาด หรือว่าจะสั่งซื้อก็มาตาม
ป้ายนี้นะครับ
โพสต์ตามป้ายนี้ได้นะคะ
นี่ครับผม โอเคนี่นะครับผม ตำบลกุลคุอำเภอเมืองจังหวัด Nakhon Phanom นะครับผม
ใช่
มาไม่ถูกก็พิมพ์ที่ Google Map นะครับผมแป๊บ
บ้านพระยอด
บ้านเลข
เดียวเนี่ย
เมืองขวางหมู่ 10ค่ะ
ที่ 490 นะครับ
ง่ายมากเลยนะครับผม